สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับร้านมรดกพระเครื่องนะครับ มีพระสมเด็จสายวังมาแบ่งปันให้พี่พี่ FC ได้สะสมกันนะครับ พอดีว่าไปเช่าพระสมเด็จกับคน ที่อยู่กำแพงเพชรนะครับนะเขาเล่นสายวังด้วยนะ เป็นพระสมเด็จสายวังนะ ผมก็เลยลองเอามาแบ่งปันดูนะครับว่า มีใครชอบไหมครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1นะครับพี่นะสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรผมตามที่อยู่หน้าจอนี้นะครับพี่ๆครับ นะตามที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับพี่นะรายการละ400 บาทนะครับนะรายการละ400 บาทนะครับ มีรายการพิเศษอยู่นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นรายการแรกครับองค์นี้ครับพี่นะเป็นรายการแรกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับพี่นะสมเด็จ มีเพชรมีพลอยแบบนี้ครับด้านหลังเขียนว่า สมเด็จโตคุ้มภัยนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นสมเด็จโตโชคคุ้มภัยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับปี2411นะครับ ในหลวงร.5นะครับ สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร.5นะครับปี2411นะครับ นี่ครับฝั่งพลอยนะครับพี่ สวยมากเลยครับ เป็นสมเด็จสายวังนะครับพี่นะสายวังครับ สวยงามครับ นะเป็นสมเด็จสายวังนะครับบูชาองค์ละ400นะครับ ต่อมาองค์หมายเลข2นะครับ นี่องค์หมายเลข2นะครับ อันนี้เป็น เพชรเขียวนะครับเป็นเพชรเขียวนะครับ นี่เพชรเขียว ลงรักปิดทองสายวังนะครับเพชรเขียว นะครับสวยมากครับรายการละ400 บาทนะครับพี่ นี่ครับเพชรเขียวนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ นี่ครับรายการที่3นะครับองค์นี้เป็นหลัง เป็นหลังนางพญานะครับเป็นหลังนางพญานะครับ เป็นสมเด็จสายวังนะครับพี่สายวังนะครับ นี่ครับสายวังนะครับ นี่ครับเพชรเขียวอันนี้เป็น เพชรใสเลยนะครับนี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ400 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์4ครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมครับเบอร์4เป็นสมเด็จเนื้อหอม นะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับ นี่ครับอันนี้เนื้อหอมเลยครับพี่ นะครับสมเด็จเนื้อหอมครับรายการที่4นะครับสมเด็จเนื้อหอมรายการที่4นะครับ นะครับมี3รายการนะครับเนื้อหอมมี3รายการนะครับนี่ ครับรายการนี้นะครับรายการที่5นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ สวยมากเลยครับเม็ดแร่เหล็กไหลเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่าเงินทองนะครับนี่สมเด็จเนื้อหอมนะครับ รายการที่5นะครับต่อมารายการที่6นะครับมี3รายการนะครับ เขียนว่าร่ำรวยนะครับด้านหลังร่ำรวยนะครับเป็นชุดเขานะครับเนี่ย นะครับเนื้อหอมนะครับสมเด็จเนื้อหอมนะครับ นี่ครับเบอร์6นะครับต่อมาเบอร์7นะครับ เบอร์7นี้เป็น หยกเขียวนะครับหยกเขียวหลังพระธาตุนะครับ นี่เป็นหยกเขียวหลังพระธาตุนะครับ เป็นหยกเขียวหลังพระธาตุนะครับ นี่หยกเขียวหลังพระธาตุนะครับ นี่ครับ400 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่8นะครับ เบอร์ที่8เป็น กำไลหยกนะครับ หยกสีม่วงนะครับ นี่ครับสายวังนะครับ หยกสีม่วงนะครับนี่สมเด็จนะครับ หยกม่วงนะครับพี่นะ400 บาทนะครับ สายวังนะครับกุวังหน้าวังหลังเนี่ยนะครับ มีสีเขียวด้วยนะครับสีเขียว สมเด็จสวยนะครับ นะครับ สายวังนะครับพี่สวยๆเลย นะครับกำไรหยกนะครับ400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่10นะครับเป็น เขาเรียกว่า เนี่ยครับจตุคามสายวังนะครับ นี่ครับจตุคามสายวังเนื้อเก่ากึกเลย นะครับเนื้อเก่ามากเลยครับ นี่ครับจตุคามสายวังนะครับพี่นะจตุคามสายวังครับ400 บาทครับรวมส่งนะครับ ต่อมารายการที่11นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ฝังเพชรนะครับ นี่ครับโหเพชรสวยมากเลยครับพี่นะ เล่นไฟดีมากเลยครับเพชรเนี่ยฮะ นี่ครับลงรักปิดทองนะครับฝังเพชรนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12นะครับ นี่รายการที่12นะครับ นี่ครับรายการที่12นี่เป็น เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับ นี่ครับเป็นสายวังนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเม็ดพระธาตุนะครับ ต่อมารายการที่13นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับปี2411นะครับ พิมพ์ใหญ่นะปี2411นะครับ นี่นะครับต่อมาเบอร์ที่14นะครับ อันนี้เป็นเบี้ยแก้นะครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่สายวังนะ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญแน่เลยเนี่ยพี่นะอันนี้น่าจะหยิบมาผิดรายการแล้วเนี่ยครับ ได้เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ อันนี้เอาเป็นเงินนะครับเนี่ยเอา800นะพี่ นะครับ นี่น่าจะผิดรายการเอา800 บาทนะครับ อันนี้ต่อมาองค์ที่15ครับเป็น หยกแดงครับ ด้านหน้านี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นทองคำหรือเปล่านะครับ สายวังนะครับไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะพี่นะพอดีว่าลูกค้า ให้เหมารวมมาก็ เหมามานะครับนะ ไม่ถนัดนะครับบอกตามตรงนะอันไหนเก่งก็เก่งอันไหนไม่เป็นก็ไม่เป็นจริงๆนะพี่นะ นี่นะครับเป็นสายวังนะไม่แน่ใจว่าเป็นทองคำหรือเปล่านะครับดูเอาเลยนะครับ นี่เบอร์15นะครับ ต่อมาเบอร์16นะครับ นี่เบอร์16นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นหยกเขียวนะครับ นะเป็นหยกเขียวนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดมวลสารอะไรเขาเนี่ยครับฝังเพชรฝังพลอย นะครับแต่สวยดีเลยครับนะแต่สวยดีเลยครับ นี่ครับ400 บาทนะครับเบอร์ที่16ต่อมาเบอร์ที่17นะครับอันนี้เหล็กดูดดูดติดนะครับเนี่ยองค์เนี้ย นะครับเหล็กดูดดูดติดนะครับองค์นี้นะ ครับเหล็กดูดดูดติด นะครับสวยนะครับอันนี้สวยเลย ปี2411นะครับ สมเด็จการค้านะครับ โชคการค้าเนี่ยนะครับ สวยนะครับอันนี้สวยเลยพี่นะ อันนี้สวยเลยครับนะ400นะครับ แม่เหล็กดูดนะครับเมื่อกี้นะ นี่ครับมี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่18นะครับองค์ที่18องค์นี้นะครับ สวยเลยนะครับ นะครับสร้าง2411นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่19นะครับ นี่เป็นเบี้ยแก้สายวังนะครับ เบี้ยแก้ของสมเด็จโตปี2411นะครับ นี่เบี้ยแก้สมเด็จโตนะครับพี่ เบี้ยแก้สมเด็จโตนะครับองค์นี้นะครับ เบอร์19นะครับ ต่อมาเบอร์20นะครับ นี่ เบอร์20ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับด้านหลังเขียนแบบนี้เลยนะครับขัวโตนะครับปี มะแม่2411นะครับ นี่ครับเบอร์20นะต่อมาเบอร์21นะครับ นี่เป็นหยกชมพูชมพูหน่อยนะครับเนี่ย เม็ดแดงน่าจะเป็นทับทิมนะครับไม่ใช่เพชรนะครับ สวยดีครับเป็นหยกขาว นะครับ นี่ครับรายการละ400 บาทนะครับพี่ นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้นะครับจปล2411นะครับ นี่ครับเบอร์22นะครับต่อมาเบอร์23นะครับ นี่เบอร์23นะครับ นี่ครับเป็นหลัง แบบนี้นะครับ สวยครับนี่ ต่อมาเบอร์ที่24นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับเป็นรูปพระกิ่งนะครับ สายวังนะครับนี่ รูปพระกิ่งสายวังนะครับแต่สวยดีครับเก่าครับดูเก่าเลยครับ นี่ครับเก่านะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาเบอร์25นะครับเบอร์25เป็นสมเด็จโตนะครับ นี่ครับเบอร์25เป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับ นี่ครับสายวังนะครับ ด้านหลังเป็นรูปสมเด็จโตนะครับ เก่าสุดยอดเลยครับเห็นแล้วขนลุกเลยครับ โอ้ยขนลุกเลย รู้สึกขนลุกแปลกๆเหมือนกันนะพี่ ต่อมาเบอร์26นะครับผมก็ไม่เคยเอามาสักทีนึงนะพี่นะ เคยเจอนะครับตามบ้านลูกค้าเนี่ยเยอะเลยนะครับสมเด็จสายวังเนี่ยแต่ผมไม่เคยนำมาแบ่งปันอ่ะผมจะพูดยังไงผมไม่เคยอ่ะผมไม่เคยซื้ออะครับแบบเนี้ย นะครับเห็นว่าเขาอายุเยอะแล้วเนาะก็เขาก็ เผื่อจะได้เอาตังค์ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับผมก็ ช่วยมานะครับนะปกติใจผมก็ ผม ยังไงพูดไม่เป็นอ่ะเช่ามาไม่เป็นนะครับไม่รู้จะมาอธิบายแบบไหน <laughs> ไม่รู้อธิบายแบบไหนนะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะเผื่อพี่ๆท่านใดที่ ชอบพระสมเด็จสายวังนะครับนะก็บูชาไปได้เลยนะครับนะครับ การันตีครับว่าเป็นพระบ้านพระเก่าแน่นอนนะครับพี่นะ เรื่องพิมพ์เรื่องทรงอะไรแบบนี้ผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับนะ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่หัวโต2411นะครับ ด้านหลังนี่เป็นมังกรนะครับเนี่ยเป็นมังกร นะครับเป็นเนื้อหยกนะครับเป็นเนื้อหยกหยกเขียว หยกเขียวนะครับนะไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นทองคำหรือเปล่านะครับเนี่ยแผ่นเนี้ยนะ เนี่ยครับเบอร์27นะครับ ต่อมาเบอร์28นะครับพี่ เดี๋ยวนะพี่นะ นี่ครับอันนี้เบอร์28นะครับ หยกเขียวนะครับสวยนะครับน้ำดีมากเลยครับ นะหยกน้ำดีนะครับเนี่ย สายวังนะครับส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์สายชาวจีนนะครับนะที่นำมวลสารมาจากชาวจีนนะครับเนี่ย เบอร์28นะครับ ต่อมานะครับเบอร์29ถึงเบอร์36เนี่ยเป็นพระสมเด็จเขาเรียกว่าพระสมเด็จเรืองแสงนะครับนะ เป็นสมเด็จเรืองแสงนะพี่นะเดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์นะครับ เบอร์29กับเบอร์ถึงเบอร์36เนี่ยนะครับรายการละ700บาทนะรายการละ700บาทนะครับเดี๋ยวมาดูองค์แรกนะเบอร์29นะครับอันนี้เบอร์29นะครับ นี่นะครับเบอร์29นะครับองค์นี้ เป็นรูปสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับ นะครับ องค์ละ700นะครับเรืองแสงได้นะพี่นะ เบอร์29นะเดี๋ยวเรามาชม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เบอร์29นะครับนะองค์นี้นะพี่นะดูนะครับ นี่ครับ เรืองแสงได้ครับพี่ เรืองแสงได้เข้มขลังมากเลยครับ เนี่ยเรืองแสงได้นะพี่ นี่นะครับเรืองแสงได้ นะครับเบอร์29นะครับต่อมาเบอร์30ครับ นี่เบอร์30องค์นี้นะครับ เป็นรูปสมเด็จโตเหมือนกันครับกำลังนั่งกรรมฐานอะไรเนี่ยครับกำลังปลุกเสกอะไรเนี่ยนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ อันนี้เป็นมวลสารนะครับ นี่นะพี่นะองค์นี้นะครับเบอร์30นะครับ เบอร์30เรืองแสงแรงมากเลยครับ นี่เรืองแสงแรงมากเลยนะพี่นะเบอร์30นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์31นะครับ นี่เบอร์31นะครับ องค์ละ700นะครับเรืองแสงองค์ละ700บาทนะครับ นะครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้ทำบุญได้ช่วยตาแกไปนะครับนะครับอย่างน้อยตาแกก็เอาไปใช้ได้มีประโยชน์นะครับเงินที่ให้ไป ช่วยเขาเช่ามานะครับนะอันนี้เบอร์31นะครับอย่างน้อยพี่เช่าไปอย่างน้อยพี่ก็ได้ทำบุญไปด้วยกับผมเลยนะ นี่นะ นี่เรืองแสงแรงนะครับองค์นี้นะพี่แสงแรงเลย นี่นะ ดูนะองค์เดียวกันนะครับ นี่ครับเบอร์31นะครับ ต่อมาเบอร์32ครับอันนี้จะมี ตาพญาครุฑนะครับมหาอำนาจนะครับองค์นี้ มีตาครุฑมหาอำนาจครับมีลูกปัดนะครับเป็นลูกปัด พิมพ์แหวกม่านนะครับนี่นะ นี่ครับโอ้โหสวยงามเลยครับ ต่อมาเบอร์33นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จโตกำลัง เขาเรียกว่า สอนนะครับนะสมเด็จโตกำลังสอน ให้กับรัชกาลที่4นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยกำลังสอนให้กับรัชกาลที่4อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ2408นะครับเอ้ยใช่ดิ2404นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ นี่ แรงนะครับแสงแรงเลยนะ นี่ครับ เบอร์33นะครับ ต่อมาเบอร์34นะครับ นี่นะครับเบอร์34นี่เป็นรูประฆังนะครับสมเด็จรูประฆังนะครับ ปี2411นะครับ นี่ครับ แรงนะครับ ต่อมาเบอร์35นะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะพี่นะ แหวกม่านนะครับ มีครุฑนะครับมหาอำนาจนะครับ นี่ โอ้แรงนะครับนี่แสงเรืองแสงได้นะครับพี่ นะครับเบอร์35นะองค์ละ700บาทนะครับต่อมาเบอร์36ครับองค์สุดท้ายนะพี่นะ นี่ เบอร์36นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหเรืองแสงแรงเลยครับพี่ นะครับ มีมาแบ่งปัน36รายการนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ